มาพ้อกันคือเก่าพี่น้องคะกับสาวหน้ามนคนบึงกาฬคือเก่านี่ล่ะพี่น้องคะ มื้อนี้ ก็มาหดสวนพี่น้องคะมาหดสวน ลมดีดีดอกมื้อนี้ลมพี่น้องก็สิได้ยินอยู่ดอกเนาะเสียงลมแม่นบ่พี่น้องคะเข้าในทางโทรศัพท์อยู่ดอกอืม มาหดสวนพี่น้องเดี๋ยวสาวหน้ามนจะถ่ายให้เบิ่งเด้ออืม
โคตรหนาวเลย
เออโคตรหนาวเลยว่าซั่นพัทยาว่านี่แหละพี่น้องบักฮุ่งบักหิ่งนี่ บ่ ความเป็นหมากความเป็นหน่วยเดะเออแต่ว่าหั่นขาดน้ำบ่ได้ช่วงนี้ มะเขือเทศ บักเล่นน้อยเฮาแหละพี่น้องค่ะบักเล่นน้อยน้อยตำส้มแซ่บๆอะเห็นบ่นี่ความออกดอก บักพริก พริกก็ได้พอได้เก็บ อืมคัน มีน้ำให้ตลอดก็ได้เก็บกินตลอดพี่น้องเอ้ยอืม บ่อึดกินปานใดดอกผักสวนครัวก็เลยสวนน้อยๆก็พอได้อยู่ได้กิน เบิ่งสาวน้ำมนต์จะพาไปเบิ่งผัก เห็นบ่ กวางตุ้งงามงาม อันนี้ก็ปลูกได้ ห่วยบ่แม่นสิพอเดือนแล้วบ่กวางตุ้งอะ กวางตุ้งกำลังจะเป็นดอกออกดอกเอ้ยนี่เด้เห็นบ่พี่น้องคะ กำลังสิเป็นดอก อันนี้อันนี้ก็จะปลูกใส่จั่งซี้แหละอืม อันนี้สะระแหน่ ปลูกใส่ลัง มีผักชีแหน่ผักต้นหอมแหน่ อันนี้ก็ผักบัวเลยพี่น้องคะผักบัวเลยเก็บกินตลอดผักบัวเลยก็เลย บ่เคยเบิดจักเทื่อ หลายอย่างหลายแนวอยู่ดอกพี่น้อง อันนี้ก็บ่แม่นดิน ไอ้เด้อพี่น้องอันนี้ก็บ่แม่นดินสาวหน้ามนเด้อมันเป็นดินแบบว่าดินว่างเปล่าเออแต่มีเจ้าของพี่น้องค่ะเออรอบๆข้างก็สิเป็นตึกเห็นบ่มีแต่ตึกมีแต่อันนี้อืม เป็นดินว่างเปล่าก็เลยมาเฮ็ดปลูกผักสวนครัวใส่เล็กๆน้อยๆพอได้เก็บกินก็หลายเจ้าหลายคนอยู่เดะเพิ่นปลูกต่อๆกันไปนี่ ต่อไปทางพู้นก็เป็นสวนอีกอืม แต่ว่าเจ้าของเพิ่นนี่บ่รู้ว่าเป็นไผพี่น้องคะแต่ว่าเพิ่นหั้นมาปลูกต้นพร้าวไว้นี่พี่น้องคะต้นพร้าวเพิ่นเห็นบ่ มีต้นพร้าวเพิ่น มันก็บ่ค่อยงามดอกต้นพร้าวก็เดะถ้าถ้ามันอยู่อันนี้อยู่อั่นเห็นบ่นี่ต้นนี้มันอยู่ใกล้เนาะอยู่ใกล้ผักเราก็รดน้ำให้ก็มันก็ได้กิน <coughs> ได้กินน้ำได้กินปุ๋ยนำผัก <coughs>
แม่คะพยาขุดดินพยาเจอหอยแครง
เอ้ยเล่นดินครับครับครับ คันดูปลูกแหน่ผัด อืม ก็พอได้ ก็ค่อยบ่ได้ซื้อเพิ่น ซื้อมีแต่แนวซื้อแนวซื้อก็บ่ไหวเนาะอืม โอ้ยสงสัยอุณหภูมิสิลดอีกแล้วเนาะ ไปสาวน้ำมนต์จะพาไปเบิ่งบักแปบบาดนี้พี่น้องอืมเก็บบักแปบไปซุปไปเบิ่งดูมันจะมีหน่วยบ่ โอ้ อืม ตะคงตะไคร้ เบิ่ง งาม นี่เอ้ย ใหญ่นำก็บ่ทันดอกพี่น้องเอ้ย หมากแปบก็เดะ หมากแปบหมากแปบ เอาไปซุป เอาไปผัดเนาะ ราก็เริ่มขึ้นแล้ว เริ่มมีรา เริ่มมีอันนี้แล้วนี่ ต้นไอ้หมากหุ่งต้นนี้ก็บ่เป็นหน่วยเดะ มีแต่ดอกซื่อซื่ออืม มันงำกันคือว่าแหละพี่น้อง เพลี้ยก็ขึ้นเพราะเพลี้ย งำกันพู้นเพลี้ยกำลังขึ้น จักสิเอาหยังมาใส่มึงแหน่ เพลี้ยเต็มหนึ่ง
สวนเราโคตร
แต่ว่า แต่ว่าก็ แต่ว่าก็ เออ แต่ว่าก็เป็นดอกเรื่อยเรื่อย
สวนเราโคตรสวยเลย
อืม
สวนผักเราเนี่ยโคตรสวย
ครับ เป็นดอกเรื่อยเรื่อยเห็นบ่พี่น้อง
เอ้ย มีพริกด้วย
ดอกเต็มหนึ่งหั้นเพลี้ยก็เริ่มขึ้น เพลี้ยก็หลาย หมากก็หลาย อย่าไปเด็ดพริกลูกมันแสบมือนะ มันจะแสบมือนะ
ส้มตำใส่พริกได้
อืม ส้มตำก็ใส่พริกนั่นแหละ แต่พัทยาน่ะไม่กินเผ็ด
เอาไปใส่ส้มตำไงพริก
อันนี้ก็ อันนี้ก็พวมเป็นหน่วยนะ แต่กี้ก็บ่จับเดะ เห็นบ่ แต่กี้ก็บ่เคยจับดอก อืม ตั้งแต่มาเฮ็ดอันนี้ ตั้งแต่มาเฮ็ดคือไอ้สาวน้ำมนต์ก็ไปเบิ่งไอ้ใน YouTube เนาะ เพิ่นเฮ็ดอะนะ แล้วก็เอาขวด เอามีดกรีด กรีดเป็นสามแฉก แล้วก็เอาขวดไอ้เอ็มร้อยใส่ ให้มันเป็นโพรงข้างในเนี่ย มันก็สิจับ มันก็สิติดลูก เห็นบ่ เริ่มติดลูกแล้วนี่ อีกต้นหนึ่งเบิ่งสาวน้ำมนต์จะให้เบิ่งเด้อ อืม สาวน้ำมนต์เฮ็ดอะ ติดลูกอีหลีพี่น้อง เบิ่งเด้อ อืม ต้นนั้นก็กำลังเฮ็ด เห็นบ่ ต้นนั้น อือฮะ กำลังเฮ็ดคือกัน นี่เดี๋ยวเห็นบ่ติดลูกเห็นบ่พี่น้อง นี่ เริ่มติดลูก แต่กี้บ่ติดเดะ อืม มาเฮ็ดอันนี้ติดบาดนี้ นี่นี่อยู่นี่ นี่พี่น้อง อันนี้ก็คือการให้น้ำ ให้ ให้น้ำรอบต้น นี่พี่น้องเบิ่ง เห็นบ่ เป็นจั่งซี้ เป็นโพรง แล้วลูกเพิ่นเบิ่งเด้อบาดนี้ โอ้ย เป็นแต่อยู่ อันนี้พี่ต่ำต่ำก็เป็น เห็นบ่พี่น้องคะ ลูกดกดก เห็นบ่นี่ อืม ดกคักเลย แต่กี้แต่ก่อนก็บ่ ก็ ก็บ่อันนี้เดะ ก็บ่เป็นหน่วย บาดนี้ก็เริ่มไปเบิ่งวิธีเขาเจ้าเฮ็ดเนาะ เออ แล้วก็เอามีดกรีด อืม มีดกรีดเฮ็ดคือเพิ่น เอาขวดส ขวดเอ็มร้อยยัดใส่ ลูกติดบาดนี้ เออ เฮ็ดได้ประมาณอาทิตย์หนึ่งเริ่มออกดอก ออกดอกแล้วก็สิติดลูก แม่นว่ามีแต่หน่วยงามงามเลย อืม ต้นเต็มเลยต้นเตี้ยๆหนึ่งบ่นี่ ประมาณไอ้ท่วมหัวสาวน้ำมนต์อยู่ดอกก็สิประมาณสาวน้ำมนต์ก็สูง สูง อันนี้ก็สิประมาณพู้นแหละ อืม เห็นบ่ งามงาม ออกดอกหลาย อันนี้ก็สิเป็นต้น พี่น้องเอิ้นต้นหยัง บ้านสาวน้ำมนต์เอิ้นต้นทูนตัวนี้ กินกับส้มตำ ทูน มันก็บ่ค่อยงามดอก ดินมันแก่นพี่น้องค่ะ ดินมันมันแข็ง ดินแข็ง ดินแก่น บ่ค่อยงาม พอได้กินกับส้มตำ อันนี้ก็จะเป็นมะเขือม่วง เขือม่วงก็กำลังออกดอก ดอกดกดก อืม ต้องริใบมันออกเดะ คันบ่ริใบมันออกมันบ่อยากจับตัวพี่น้องค่ะ เออ มันก็เอาไปปุ๋ยน้ำอิหยังที่เราเอาให้มันก็เอาไปเลี้ยงใบมันเบิด ก็ต้องได้ริออก ริออกคักคักเหลือจ่งไว้แต่ส่วนมากก็ยอดมันพี่น้องค่ะ หม้องที่มันติดดอกหั้นแหละ กิ่งที่มันติดดอกเราก็ อันนี้เหลือไว้แหละ คันซั้นมันจะไปเลี้ยง เอาไปเลี้ยง เลี้ยงใบมันเบิด หมากมันก็สิบ่ใหญ่ ปลูกไว้หลายอุ้มอยู่นี่ อุ้มหนึ่งนี่
แม่ครับ
ครับ
พยาเจอนี้แม่มาดู
อะไรอีก
พยาเจออะไรก็ไม่รู้
จักไปหยังเนาะ
เมื่อกี้เฮียเจอตัวหนอน
ไหน
มันมันเข้ารูไปแล้ว
อ๋อ จักเพิ่นเฮ็ดอิหยังมึงเนี่ย
สร้างบ้านแหละ
สร้างบ้านเพิ่นว่า มื้อนี้ลมเด้อพี่น้อง โอ้ ลมวอยๆ อันนี้ก็เป็นปุ๋ยพี่น้องคะ ปุ๋ย ปุ๋ยที่ซื้อเพิ่นมาปุ๋ยคอกรวมกับมาคลุกเข้ากัน คลุกใส่ เอาไว้ใส่ผักใส่หญ้า ได้กินอยู่ คันดู๋ก็ได้กินพี่น้องคะ เออ พอได้อยู่ได้กิน คันดู๋ปลูกก็เลย เพราะบ่ได้ซื้อเพิ่นเนาะ คือว่าแหละ มีเวลาลงคลิปพี่น้องเอ้ย จักสิว่าจั่งใดล่ะ สาวน้ำมนต์ก็อยากลงคุมื้อคุมื้ออยู่ดอก อืม คันได้กลับต่างจังหวัดก็คือสิได้ลงทุกมื้ออยู่ดอกพี่น้องคะ อยู่นี่ก็ยากยากแหน่เนาะ บ่ว่าหยังแหละ เออ จักแม่นหยังตื่นมา มันหั้นบ่ค่อยแบบว่ามีแนวถ่ายให้เบิ่งหลายปานใด ก็มีแต่ถ่ายรถถ่ายเรือถ่ายชุมชนนำตลาดตะลีให้เบิ่ง อืม พี่น้องคะ อันนี้ก็มาสวนมื้อนี้ได้มาสวนก็บ่ไกลจากหม้องพักดอก ประมาณห้าร้อยกิโล โว้ยบ่แม่นห้าร้อย ห้าร้อยเมตรเว้าผิดห้าร้อยกิโลว่าซั้น โอ้ย ผู้ใดสิไกลปานนั้นเนาะ ห้าร้อยกิโลก็ฮอดบ้านแล้วแหละติ ลมอีกแล้วพี่น้องคะ เออ ลมมาอีกแล้ว สงสัยมื้ออื่นจะต้องอุณหภูมิลดลงหลายแน่นอนเลย อืม จั่งพ้อกันในคลิปใหม่เนาะพี่น้องเนาะ คลิปหน้า มื้อนี้ก็สาวน้ำมนต์ก็ขอสวัสดีค่ะ